คนนี้บอกว่าหนูเคยเผาพริกเผาเกลือแบบแช่งอะ
อืม
แล้วอย่างนี้แบบเหมือนสำนึกผิดแล้วจะทำยังไงได้อาจารย์
ครับ การเผาพริกเผาเกลือเนี่ยพี่ส้มเตา
จริงไหมถามหน่อยสิ
มี
จริงใช่ไหมคะ
อานุภาพมีจิตตานุภาพของคนเนี่ยมันหลังชนกำแพงแล้วพี่ทอฟฟี่
ครับ
แล้วเราก็ได้รับการโดนอยุติธรรมโดนรังแกมาโดยตลอดปืนก็ไม่มีมีดก็ไม่มี
อืม
มีแต่ความจริงที่อยู่ในอกอยู่ในใจเราไม่ได้ผิดเราบริสุทธิ์สุดท้ายเราโดนรังแกโดนกระทำใส่ร้ายป้ายสีจิตสุดท้ายนี่คืออาวุธ
เผาพริกเผาเกลือแช่งเขาก็คือคนที่ได้รับการสาปแช่งก็ได้รับผล
แช่ง ได้รับผลครับ
แล้วคนที่แช่งเขามีผลไหม
ถ้าเขาผิดจริงนะถ้าคนนั้นน่ะมันทำกระทำย่ำยีกับเราแบบผิดจริงคำสาปนั้นบังเกิด
แล้วเราไม่ผิดอะไร
ถ้าเราไม่ผิด
ใช่ครับ เพราะเขาอ้างอะไรอ้างความดีอ้างความบริสุทธิ์ต่อฟ้าต่อดิน
คนแช่งติดกรรมไหมครับ
คนแช่งก็ติดกรรมครับเหมือนกับว่า ยิงกันไปยิงกันมาเกี่ยวกรรมกันไปเกี่ยวกรรมกันมาเรื่องกรรมนี่ติดกรรมกันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจในเรื่องของการโดนกระทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ย ถ้าคิดว่ามันเป็นกรรมอย่างพระโมคคัลลานะเนี่ยยอมให้โจรเนี่ยทุบกายสังขารของท่านให้แหลกเหลวเพราะว่าท่านรู้ว่า มีการกระทำกรรมมาก่อนกรรมครั้งสุดท้ายจึงต้องโดนตัดรอนไป นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนเผาพริกเผาเกลือใครร้อนที่สุด
วัดตาลเอนใช่ไหมคะ
ใครร้อยสุดก็เรานี่แหละเพราะว่า
เราเนี่ยแหละ